ค่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนที่สกายวอล์ก
อ่า
แยกมาบุญครอง
ใช่ที่เขานัดกันไง นัดชุมนุมกัน อืม
กลุ่มราษฎรกลุ่มของรุ้งกลุ่มของไม้เขานัดรวมพลอีกครั้ง
ค่ะ อืม
ธงของการนัดรวมพลเมื่อคืนก็คือ
ค่ะ
เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวสี่แกนนำกลุ่มราษฎร
ใช่ที่ถูกจับตัวไปก่อนหน้า อืม
คืออย่างนี้ครับสี่คนนี้หมายถึงอย่างนี้ครับจุดเริ่มต้นที่เขาไปชุมนุมกันที่สกายวอล์กนั้น
อืม ค่ะเอาจุดเริ่มต้น ค่ะ
มันเริ่มมาจากเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ศาลอาญา
อืม ค่ะ
ไม่อนุมัติให้มีการประกันตัวสี่แกนนำ
อืม
หนึ่ง พริชชีวรักษ์
ใช่ค่ะ เพนกวิน สอง นายอานนท์นำพา
อานนท์นำพา
สาม คุณสมยศพฤกษาเกษมสุข และสี่ คุณปฏิวัติสาหร่ายแย้ม อืม อยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ศาลอาญาบอกว่า พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาพฤติการแห่งคดี เห็นว่าคดีมีอัตราโทษสูงพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรง
ค่ะ
การกระทำของจำเลยกระทำซ้ำๆๆๆ
อืม
ต่างกรรมต่างวาระมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวก็คือให้ประกันตัวเดี๋ยวก็ไม่ทำอย่างเก่าอีก
ออกมาทำอีกซ้ำอีก
ไปทำอย่างเก่าอีกอย่ากันนั้นเลย
ไม่ให้ประกัน
ขังระหว่างพิจารณาคดีเลยดีกว่า
ค่ะ
ขังระหว่างพิจารณาคดีไม่มีกำหนดระยะเวลานะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือมูลเหตุที่ทำให้คืนวันนั้นเลยก็คือวันที่เก้ากุมภาพันธ์ เขารวมพลกันที่สกายวอล์กไปครั้งหนึ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะก่อนที่จะนัดหมายวันที่สิบเมื่อวานอืม
ครั้งนั้น ครั้งนั้นก็เกือบจะมีเรื่องไปทีหนึ่งแล้วล่ะ
ค่ะ
วันที่สิบเมื่อคืนก็นัดกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ เมื่อวานวันที่สิบก็นัดห้าโมงเย็นกันอีกครั้งหนึ่ง อืม
แต่ครั้งนี้สน.ปทุมปทุมวันเจ้าของพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
เขามีการจับกุมตัวผู้ร่วมชุมนุมบางคน
อืม
อย่างเช่นไปกระทำการผีดพ่นสีสเปรย์ด้วยข้อความไม่บังควรบนพื้นที่แถวสกายวอล์ก
ค่ะ
ตำรวจก็ใช้เป็นประเด็นในการรวบบางคน
รวบตัว ใช่
เข้าใจว่าครั้งนั้น เมื่อวานสี่คนใช่ไหม
เมื่อวาน สิบคนค่ะ
สิบคน
สิบคนค่ะ เมื่อวาน
ผู้ร่วมชุมนุมเมื่อคืนถูกรวบไปที่สน.ปทุมวัน
ผู้ร่วมชุมนุม ปทุมวัน สิบคน
ปทุมวันสิบคน
ค่ะ
รุ้งไม่ยอมรุ้งก็นำม็อบลงจากสกายวอล์กลงมาที่ท้องถนน
มาหน้า ใช่ มาบนท้องถนน
แล้วก็
เดินมุ่งตรงไปสน.ปทุมวัน
เมื่อไปถึงสน.ปทุมวันณขณะนั้น เวลาโดยประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มยี่สิบ
สองทุ่มยี่สิบโดยเวลาเวลาโดยประมาณขณะที่ม็อบนำโดยรุ้งไปถึงที่นั่น
ค่ะ
มันได้เกิดเสียงดังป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 ังสามปังด้วยกัน
เออ เสียงดังคล้ายระเบิด
เอาละครับไปดูคลิปเหตุการณ์เมื่อคืนเชิญฮะ
อืม เชิญค่ะ
เอาละครับเอาละครับเหตุเกิดในเวลาประมาณนะฮะ สองทุ่มยี่สิบ
ค่ะ
ระหว่างที่ม็อบของรุ้งไปกดดันสน.ปทุมวันให้ปล่อยตัวผู้ชุมนุมทั้งสิบคน
ที่ถูกรวบตัวไปนั่นแหละ
มันก็เกิดเสียงปังปังปัง
นั่น
ประมาณสามปังด้วยกันคล้ายระเบิด
ค่ะ อืม
ม็อบก็แตกคือพอสมควรตำรวจก็แตกคือนะ
ใช่ค่ะ เพราะใน
ในเวลาต่อมาในโซเชียลมีเดียก็มีการแชร์ภาพภาพหนึ่งต่อๆกันไปเห็นสนั่นหวั่นไหว
อืม
ระบุว่าเป็นภาพของกระป๋องก๊าซน้ำตาที่ไปเจอจุดใกล้ๆกับที่ม็อบไปชุมนุมกัน
ใช่ค่ะ ร้านค้าแถวนั้นแหละเขาเจอนี่แล้วเขาก็เอาถ่ายภาพเก็บไว้แล้วก็แชร์กันว่อนเลย
แล้วไปแชร์ต่อ
อืม
คำถามก็คือคำถามก็คือ ใครขว้างแก๊สน้ำตา
อืม
ม็อบสร้างเงื่อนไขหรือตำรวจออฟไซต์ ใช้แก๊สน้ำตาโดยไม่บอกกล่าว
อืม
ปกติคุณจะใช้แก๊สน้ำตาคุณต้องบอกกล่าวผู้ชุมนุม
ใช่ให้รู้
ให้รู้ตัวถอยไม่ถอยไม่ถอยผมใช้นะ
อืม เออ ถ้าไม่ถอยนะ ไม่ถอยร่นนะ ยังประชิดดึงดันเข้ามาก็จะใช้แก๊สน้ำตาบอกเป็นสเต็ปไป
ทีนี้ทีนี้ประมาณกลมๆก็คือสี่ทุ่ม
ค่ะ
หลังจากตั้งสติกันได้ละประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนะ พ่อค้าแม่ค้าแถวๆนั้นแล้วก็ประชาชนแถวๆนั้นรวมถึงผู้ชุมนุมบางบางส่วน
ค่ะ
เขาก็เฮโลกันไปร้องขอความเป็นธรรมจากตำรวจสน.ปทุมวัน
เขาได้รับผลกระทบไง
เขาบอกว่าเขาแสบ
แสบตา
เขาบอกว่า เขาถามว่าใครขว้างแก๊สน้ำตา
อืม
ออฟไซด์หรือเปล่าปกติการใช้แก๊สน้ำตาคุณต้องแจ้งผู้ชุมนุมก่อน
อืม ค่ะ
ดังนั้น เขาถูกกระทบเขาร้องขอความเป็นธรรม
แล้วเขาเดือดร้อนด้วยไง อืม ร้านค้าขายของบอกคนกินอยู่ก็กระเจิงวิ่งหนีหายกันไปหมดเลย
โอเคประมาณนั้น
อืม
เรื่องนี้เราจะหาคำตอบและเราจะไปขอคำตอบจากตำรวจ
ค่ะ
ออฟไซด์หรือเปล่า
เดี๋ยวมีคำตอบให้
ใครสั่งให้ออฟไซด์ จะใช้แก๊สน้ำตาทำไมไม่บอกผู้ชุมนุมก่อน
ค่ะ
ตามขั้นตอนตามคู่มือของการรับมือม็อบ
อืม
ถูกไหมฮะจบแค่นี้ก่อนนะ
ถูกต้องค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะขยายความให้นะคะสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวมีคำตอบให้
เดี๋ยวจะขยายความนะ
เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์กันให้ชัดๆ